สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูพี่บอสและครูพี่หนามและครูพี่ยิมนะครับ จะมาสอนน้องๆนักเรียนนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในหัวข้อเรื่องข้างขึ้นข้างแรมครับอยากรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงไปเรียนกันเลย น้องๆเคยสังเกตไหมว่าตอนกลางคืนพระจันทร์จะมีรูปร่างเป็นยังไง นักเรียนเคยเห็นเป็นยังไงบ้างครูพี่ยิมช่วยตอบหน่อย
เป็นทรงกลมค่ะ
ครูพี่หนาม
เป็นครึ่งเสี้ยวครับ
โอเคเห็นไหมว่าแต่ละวันหรือ ที่น้องๆแต่ละคนเห็นมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมมันเป็นเพราะอะไรอยากรู้ไหมเอ่ยอยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ปรากฏการณ์ที่น้องๆเห็นหรือว่าครูพี่ยิมและครูพี่หนามเห็นนะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมครับก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงจันทร์โคจรรอบโลกแล้วทำให้ผู้สังเกตที่อยู่บนโลกนะครับมองเห็นแสงที่เกิดจากการสะท้อนจากดวงอาทิตย์แตกต่างกันไปครับ ปัจจุบันนะครับเราทราบว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะครับด้วยระยะทางเนี่ยครับดวงจันทร์โคจรรอบโลกนี่นะครับ ด้วยระยะทาง 384,000 กิโลเมตรในทิศเดียวกับการหมุนของโลกโดยโลกนะครับจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับใช้เวลาประมาณ 27.3 วันต่อรอบนะครับเมื่อเทียบจากจุดเดิม เรามาดูปรากฏการณ์ข้างขึ้นกันก่อนนะครับ ปรากฏการณ์ข้างขึ้นก็คือเมื่อดวงจันทร์โคจรผ่านระหว่างโลกและดวงอาทิตย์เราก็จะไม่เห็นดวงจันทร์นะครับเดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูเนาะ อันนี้คือดวงอาทิตย์อันนี้คือดวงจันทร์แล้วอันนี้คือโลกนะครับ เห็นไหมว่าโลก และดวงจันทร์นะครับอยู่บังแสงอาทิตย์จึงทำให้เมื่อเราอยู่ตรงโลกเราจะไม่สามารถเห็นแสงได้หรือ ดวงจันทร์นะครับจะเป็นสีมืดทึบ หมดเลยครับคืนนั้นจะเป็นไงสว่างหรือมืด
มืดครับ
มืดค่ะ
โอเคมืดนะครับ เรา แล้วเมื่อดวงจันทร์นะครับเคลื่อนที่ไป ทวนเข็มนาฬิกาหมุนรอบโลกนะครับเราก็จะค่อยๆเห็นเสี้ยวจากดวงจันทร์นะครับเขาจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์ข้างขึ้นครับ นี่ก็เป็นภาพการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ในวันข้างขึ้นนะครับ ชาวอียิปต์นะครับได้สังเกตและกำหนดในวันเริ่มเห็นแสงเป็นเสี้ยวนะครับ ในเป็นวันแรกของปฏิทินแบบจันทรคตินะครับจะแบ่งออกเป็น2ช่วงก็คือช่วงที่1นะครับเราจะเริ่มเห็นเสี้ยวจนถึงครึ่งเสี้ยวนะครับก็คือตั้งแต่รูปมืดนี้จนถึงครึ่งเสี้ยวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่วงที่1ครับ แล้วจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็น จากครึ่งเสี้ยว เราค่อยๆเต็มเต็มเต็มไปจนเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่2ครับ ช่วงที่ อันนี้นะครับพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เต็มดวงเป็นวันสำคัญของพุทธหรือศาสนาเรายังไงบ้างมีไหมมีไหมเอ่ย
มีค่ะ
อะไรวันอะไรครับ
วันมาฆบูชาแล้วก็วันวิสาขบูชาค่ะ
โอเค
แล้วก็วันลอยกระทงด้วยนะครับ
โอเค เก่งมากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นปรากฏการณ์ข้างแรมนะครับ เมื่อดวงจันทร์โคจรผ่านหลังโลกในทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์นะครับเดี๋ยวพี่วาดรูปให้ดูเนาะ นี่เห็นไหมว่าดวงจันทร์กับพระอาทิตย์ อยู่ ตรงกันข้ามกันตรงนี้นะครับพระอาทิตย์เอ้ยไม่ใช่ครับดวงจันทร์นะครับจะ เห็นเป็นดวงจันทร์ เต็มดวง นะครับจะกลายเป็นสีเหลืองอร่ามเลยครับจากนั้นนะครับจะค่อยๆ เคลื่อนที่ ลงมาตรงนี้นะครับ ทำให้แสงจาก ดวงอาทิตย์ที่ส่องผ่านดวงจันทร์ครับค่อยๆหายไป หายไปอย่างตรงนี้นะครับก็ทำให้ ดวงจันทร์นะครับไม่เต็มดวง ค่อยๆหายไปแสงจะค่อยๆหายไปครับปรากฏการณ์นี้นะครับจะเรียกว่าปรากฏการณ์ข้างแรมครับ นี่นะครับจะเป็นภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ในวันข้างแรมเนาะข้างแรมนะครับก็เหมือนกันเลยครับจะแบ่งออกเป็น2ช่วงก็คือ ช่วงที่1ช่วงที่1ช่วงที่1ตั้งแต่พระจันทร์เต็มดวงแล้วเคลื่อนที่แสงค่อยๆหายไปหายไปจนเหลือครึ่งเสี้ยวนี่คือช่วงที่1ครับจากนั้นนะครับก็จะค่อยๆหายไปอีกหายไปจนดำสนิทแบบนี้ครับอันนี้ก็คือช่วงที่2จบแล้วนะครับข้างขึ้นและข้างแรม เรามาดูรูปสรุปกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวครูจะสรุปให้ดูนะครับ เรามาสรุปข้างขึ้นกันก่อนข้างขึ้น จะเริ่มจากตรงไหนครับ
เริ่มจากวงกลมสีดำค่ะ
นี่ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างขึ้นจากสไลด์เมื่อก่อนหน้านะครับเขาบอกว่า โลก และดวงอาทิตย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับดวงจันทร์จะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และโลกนะครับก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำเลยนะครับจากนั้นนะครับ ดวงจันทร์นะครับจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ไปทางนี้เคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่ไปเห็นไหมว่า เราจะค่อยๆเห็นแสงจากดวงอาทิตย์ที่สะท้อนผ่านดวงจันทร์นะครับค่อยๆเห็นเป็นทีละเสี้ยวจนมาถึงตรงนี้จะเห็นเป็นครึ่ง เสี้ยวอันนี้คือช่วงที่เท่าไหร่ครับ
ช่วงที่หนึ่งค่ะ
อันนี้คือช่วงที่1จากนั้น จะค่อยๆเคลื่อนที่มาอีก ค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆเนาะจนพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวง หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า
ฟูมูล ค่ะ
full moon วันสำคัญมีวันอะไรบ้างนะจำได้ไหมเอ่ย
วันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชาค่ะ
มีอะไรไหม
ลอยกระทงไงครับ
วันลอยกระทง โอเค จากนั้นนะครับ ก็จะเริ่มเป็นข้างแรมแล้วครับเพราะว่าเมื่อเต็มแล้วนี่คือการสิ้นสุดของการเป็นข้างขึ้นครับ จากนั้น พระจันทร์ก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาอีกเคลื่อนที่มาเป็นรูปนี้เห็นไหมครับว่าแสงจะค่อยๆหายไป นี่คือปรากฏการณ์ข้างแรมครับค่อยๆหายไปหายไปหายไปจนมาสิ้นสุดที่ พระจันทร์มืดสนิทเหมือนเดิมนี่ครับคือ การสรุปของข้างขึ้นข้างแรมครับ
วน
วนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆเนาะ ก็ถ้าวนครบนี่ จะมีเวลาประมาณกี่วันเอ่ยกี่วันต่อรอบ
กี่วันเอ่ย
กี่วันเอ่ย
27.3ค่ะ
ถูกต้องครับโอเคนะครับ วันนี้นะครับพวกพี่3คนก็ขอขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย